วันนี้มาที่ศูนย์ ซูซูกิ คลอง สาม นะครับ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆ ตัวนี้เป็น จี เอส เอ็กซ์ เอส นะครับ สปอร์ต ครับ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ สีเหลืองครับ สวยๆเลย นี่ติ๊กเซอร์ สองห้าศูนย์ นะครับ สวยมาก สีดำสวยมากครับ ระบบออยนี่ ออยตรงหัวนี่มอง มองไม่เห็นแล้วอยู่ด้านโน้น <laughs> รถสวยมากเลยครับ นี่ จี ดี นะครับ ติ๊กเกอร์ใหม่ สามคันจอดอยู่ครับ ตัวนี้ก็ จี เอส เอ็กซ์ อาร์ ครับ ตัว R กับตัว S นี่ต่างแค่ full fairing แวนแวนมีโซนรถเก่า Suzuki Sprinter Sprinter มา ยี่สิบเอ็ด โล อากิล่า มา สิบเก้า โล Suzuki Base Smash แล้วก็ Smash ตัวใหม่ ฮายาบุสะ ฮายาบุสะ พันสาม อาร์ ดับเบิล อาร์ ตัวคาตานะ ที่อยากให้เพื่อนๆดูคือตัวนี้ครับ วีสตอม พันห้าสิบ วีสตอม ใหญ่มากนี่ไม่เหมือนขี่มอไซค์เหมือนขี่วัวขี่ม้าเลยใหญ่จริงๆ นี่สีดำ อันนี้รู้สึกจะเป็นรถใหม่นะครับ เห็นเขาเขานำเข้ามาจอด แต่คันนี้บางคนหน้ากับสีเฟรมไม่แปลกๆก็เหมือนไม่เข้ากันไงไม่รู้นะแต่ก็เป็น เป็นลายของเขาดำแดง ซูซูกิสแมชนะครับ ล้อแม็ก สวยดี คันนี้ก็สวย พาเพื่อนๆมาชมดูคร่าวๆนะครับ เผื่อบางบางคนบางท่านไม่เคยมา ซูซูกิคลองสามครับ ว้าว โอ้สีเหลืองนี่มัน ตัดดำนี่มันหืมดำนี่ก็โคตรดุเลยให้เพื่อนๆดูครับ โอ้นกเกี่ยวนกเกี่ยว ตัวนี้เผื่อใครไม่รู้นะครับ ภาษาญี่ปุ่น อ่า อ่านว่าจุนนะครับ หมายถึงนกเหยี่ยว ถ้าเป็นนกเหยี่ยวชื่อฝรั่งจะเป็น เพลกวิน นกที่สาบินสามารถบินด้วยความเร็วมากกว่า สามร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นกเหยี่ยว วัดจากความเร็วตอนที่เขาล่าเหยื่อนะครับเขาจะพุ่งลงมาจากที่สูงนะครับ ใครอยากทราบลองไปเปิด YouTube ดูครับ แต่ภาษาญี่ปุ่นเขียนว่าจุน นกที่กินนก ตำนานความแรง ใครมีเก็บไว้สักคันหนึ่งนี่หืมสุดๆ ถ่ายให้เพื่อนๆดูครับ ศูนย์ ซูซูกิ คลอง 3 นะครับ ตอนนี้ก็เว้นระยะห่างครับ ศูนย์ก็รถ ที่จอดขายก็ไม่มีนะครับ มีเป็นสแมัชเขาเข็นไปไหนไม่รู้ครับ แล้วพบกันครับเพื่อนๆขอบคุณครับ สวัสดีครับ อือหือ